สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ พักเที่ยงนะคะของทีมช่างเนาะเอ่อนี่คือคือกับข้าวของเรานะคะ ก็จะมี
ศูนย์
ตำข้าวโพดนะคะชัวไก่นะคะ ทอดปีไก่นะคะ ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ผัก ขนมจีน ต้มหน่อไม้นะคะ
อืมอ๋อ
ช่างเราก็
ที่ข้อใหม่บ่
เอามา
ผมแม่นทั้งอันบ่อยู่นี่น่ะ
แม่นตัวนี้บ่
คุณคุณแม่บอกว่าเฮอในดินไม่มี
เป็นได้เหมือนกัน
อร่อยไหม
หืม
หืม
เผ็ดครับเผ็ด
สั่งไม่เผ็ดนะเนี่ย ถ้าสั่งเผ็ดจะเผ็ดขนาดไหน
ทุกคนต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ไม่งั้นจะติดโควิด
ไปล้างนู่น
ล้างแล้ว
ล้างที่ไหน นู่นไปล้างตรงอ่างนั้น
ล้าง ล้างห้องน้ำ
เออ ไปล้างตรงนั้น
ไม
ยังบ่เห็น
่
มา มานั่ง มาเหยียบมา อืม
นี่ข้าวเหนียว
นี่ไงข้าวเหนียวนะกินกับ
นี่สีสีเข้าในบ้านเฮาบ่เนี่ย
อุ้ย
บอกสีเข้าเนี่ย
จัก
นี่ว่าเขาสีขาวเลยบ้าน
อันนี้เสอะเข้าลงสีไง
เอออยู่ตรงงอนเนี่ยอยู่บ้านพูด
สกุล
สีบ้านพูดได้นะ
พี่แม้นมันไม่แม้นอุ่นเอาหมอนนะ
มีเขามันขาวมันขาว
บ่
เขาจะเอาลงสีมันอยู่อยู่บ้าน
เอาไปได้ติ
เออเนาะเขาจะกินก๋วยติ๊บไปแล้ว
แซ่บมีหุ่นมีแต่อันนั้น
แค่
เนี่ยมาเฮยโคกหนังหนังนะ
อืมมันอ่อน
ก็เหลือนี่นะเงาะเวอร์
ใกล้
ผมเงาะบ่
เอามาได้สิเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไอ้เหลืออะไรผมละ
ติดมันไปติดมาอืม
ร้อนเด้อ เอาออกจากกระทะเดี๋ยวนี้ได้
ก็อยากไม่หอหรอก
คุณเอามา
มันเป็นหาง
เออ
กินดีๆลูก
อืม
มึงในเหงื่อนะ
นี่ล้างแล้วเย็นตัวนี้ครับ
เอากินอันเลยก็กิน
เซลจะคุณ
แบบ
ตำมะข้าวโพดนี่เคยกินบ่เผ็ดบ่เนี่ย
เอาเข้าเสื้อนี่ลูก
เขาช่วยรู้
เขาเสื้อใหญ่ๆ
ขอกุ้งสดด้วย
หึ
ขอกุ้ง
เอาเอาเอานี่
เอากุ้งสุกนะน้ำมันนี้
กุ้งสุดบ่โอ้กุ้งสุก
อืม มันมีสดกับไม่สุก
กุ้งสด
อันนี้มากุ้งสด
เอา
กุ้งสดอะไร
กุ้งสดมันกระดิบ
กินได้
มาแต่เยอะนำเลย
แม่เมื่อวานหนูคิดว่ามันเป็นของพ่อ
นำหมู่บ้านเนี่ย
น้ำประปาหมู่บ้านนะ
ของโคนะ
ให้โคกทอดไก่แซ่บแต่
ไม่แซ่บ
แซ่บ
ที่เป็นบ่ต้องแข่ง
เป็น เคยเคยลองกินมะเขือตั้งแต่เด็ก
คุณเกคุณเป็น
แกะกุ้งกินเป็นเด้อ
ขออนุญาตใช้มือ
ค่ะ
เนี่ย
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ใช่ไหม <laughs> เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดอะไรวะ
อืม
ขออนุญาตยังยังยกเบิ่งเงาหน่อยเลย
ขออนุญาตใช้มือเออ
กินไก่ไม่ร้อนเลย
เอาออกดีเลยบ่คืน
อืม
แล้วเจ็บเลยบ่
ส่งมือคนแล้วมันจังดีเพราะมันอักเสบเลย
พ่อเหรอ
บักที่เล็กเข้าตา
เศษเหล็ก
อืม
เฮาเพอ
เอาตาค่อยนะ
อ๋อบ่
เกือบตาบอดอืม
ไปหาหมอบ่
ถ้าออกอยู่คลินิกอยู่กับเธอ
ให้กินข้าวลูก
อืมอืมใช่ปะได้เป็นสองคนเลยแหละ นี่คืออะไร
อร่อยไหมเจ้าคุณเหงื่อกระจนออกดัง เด้อกินข้าว
คืนนี้คือข้าวสารมาได้ซื้อเลยมา
มันจะกินไก่ให้หมดเลย
ข้าวสารซื้อมาเลยซื้อ
สิเหรอ
อันนี้
อืม
ข้าวเขาเอ็ดนั่นเลย
เข้านา
นะ
เข้านา
ข้าวเขาเอ็ดนั่นเลย
สี่อยู่ที่เลยนี่
นี่ละบาน
สี่บ้านเอาไว้สีของงานเนาะ
ขอกุ้งสดนะเฮ้ย
นี่ข้าวเหนียวนะคะมากินข้าวเหนียวกันเด้พี่น้องเอ้ยมันจังอยู่ได้ดน
คุณก็ได้จางแขนหรือยัง
กี่โมงไปโรงเรียนมัน
ชอบมากนะคะ ไก่ทอด
ไปตัดหญ้าเนี่ยอยู่โรงเรียนโรงครู
กี่โมงเลย
อืมน้ำตาโยน
ว่าแจ้งเซิร์ฟเวอร์ไปแก้พื้นเหรอ
อืม
ใจฮีโร่
น้าไปแล้วได้หึงอยู่แล้วเต็มรถ ทางขึ้นให้ยามหนาวครับ
ยามหนาวอยู่บ่ละมุงดัง
โอ้เอาธรรมดาขึ้นไปเบิ่งของ
คืนสิเลย
กินดีๆลูกกินดีๆ
คืนโรงเรียนเนี่ย
เขาให้ ยามขามบ่
ไม่ขี้เด็กมันนะตัวพอเอาตัดเบิ่ง
เห็นมันช่วย
งั้นป่วยโอ้ยนะมาไปเมาเอา
เอาละ
เมาตัดไหมแต่โยนมาบอกอู้แต่ห้าหกพัน
เอาอย่ามาใกล้ไหนมันไม่เห็นนี่
หกพัน
เผลอมา
พัน
อืม
ขาคนมันจะตัด
อืม
เอาแต่เจ้าคุณนี่แหละแปดนาทีนี่ การกินของเด็กชายเจ้าคุณ
มันข้าวอยู่
ข้าวเลย
สวบสวบสวบนะคะพี่น้องยามเพิ่นกินนั่น กินมาม่าแห้งโอ้ย ใส่ทั้งเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยวหนูกินกุ้งสดให้ดู
ไม่เอาลูกไม่กิน
กิน มันกินได้
มันท้องจะเสีย
อ้า ไอ้ยะ
กินลูกนี่กินกินปลาหมึกเนี่ยเอาเอากินปลาหมึกนี่
เอาไว้เลยเอามาไว้ตรงนี้นะคะแม่แต่เวลาเรากินอะไรเราถ้าเราบอกว่าเราอยากใช้มือเราต้องบอกขออนุญาตใช้มือ
แล้วคุณกินนะ
เสือสละ
คุณเอาอยู่บ่ ฮะ
กินเลย
ก็มันมีกลิ่นไก่
บ่ บ่
อันนี้ก็ไก่อันนี้ก็ไก่กินจะเอาลูกชิ้นกับนี่แหละวะ
อ่ะแล้วนี่กินไก่เนาะ
อืม
มันก็กินไก่อยู่บ่
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ